อย่างที่ครูเคยพูดอะค่ะครูก๊อปเข้ามานะคะวัวตายควายล้มครูก๊อปเข้ามา <laughs> คิดเองไม่ได้ของแบบนี้นะคะก๊อปเข้ามาไปเรียนแล้วก็พูดว่าโอ้มันมันเท่ดีวัวตายควายล้มเอาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เอามาพูด ก็จะบอกว่า คุณเชื่อไหมว่าต่อให้เราทำงานหนักเจียนตายทำแบบมันก็ได้แค่พออยู่พอกินมันก็ได้แค่ได้พอได้ใช้จ่าย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่สามารถที่จะแบบว่าโอ๊ยกินข้าวจานละพันแล้วไม่ดูราคาค่ะไปดูนะพี่ตาหรือใครนะที่ไลฟ์อะเท่มาก คือทุกวันนี้นะคะกินอาหารไม่ต้องดูราคาแล้วค่ะ คือมันมั่งคั่งอะค่ะมันจ่ายเท่าไหร่ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยสองสามสี่จักรวาลอยู่ข้างเราสองสี่สามอเล็กโต๊ดก็มานะคะสองสามสี่แล้วก็สองสี่สามเลยนะคะ คุณรู้ไหมว่า ถ้าวันนี้ค่ะเรายังมีรู้ความรู้สึกแบบนี้นะอุ๊ย แพงไป แบบหิวอยู่นะหิวอยากกิน มันแพงหรือเราจะซื้อกาแฟเราติดกาแฟแต่เรากลับมองว่ากาแฟแก้วละร้อยกว่าบาทโอ้กินแก้วละยี่สิบห้าเหมือนครูสมัยก่อนดีกว่า <laughs> มันขาดแคลนค่ะ เพราะที่เราบอกยี่สิบห้ามันก็อิ่มเหมือนกันแหละแต่จริงๆในใจเราบอกว่าไงคะ ถ้ากูก็ได้กินกาแฟแก้วละร้อยนี่วาสนาปากกูเลยนะเออเกิดมาชาตินี้กูไม่เสียชาติเกิดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทำไมเราไปเลือกซื้อแก้วละยี่สิบห้าเขาเรียกกาแฟอะไรนะคะยี่สิบห้าบาท
พยอม
พยอมนะพี่อูจำได้เพราะครูกินทุกวัน ทำไมกินกาแฟพยอมทั้งทั้งที่เรามีตังค์แต่เราไม่มั่งคั่งไงคะเรามีตังค์เราเคยชินกับความไม่มั่งคั่งมาก่อนเราเคยชินกับสถานการณ์ว่าเฮ้ยอันนี้มันถูกมันก็กาแฟเหมือนกันแหละนะ อันนี้มันโอเคมันก็เอ่ออะไรนะโซดาเหมือนกันมันน้ำแดงโซดาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกันก็จริงคล้ายๆกันรสชาติคล้ายๆกันแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันคือข้างในคือความรู้สึกความรู้สึกของเรามันขาดแคลนมันกลัว มันกลัวในความเป็นในอดีตมันกลัวไงว่าแพงไปอ่ะก็แบบกลัวว่าเงินจะไม่พอให้ลูกกลัวว่าจะไม่มีค่าผ่อนบ้านกลัวว่าเฮ้ยยังมีหนี้อยู่เลยมันเกิดความกลัวข้างในแน่นอนค่ะระหว่างเรากินแก้วละร้อยกับยี่สิบห้าบาทเอาความเป็นจริงนะคะเอาแบบความจริงๆเลยมันต่างกันไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ที่มันต่างกันมากๆมันคือความรู้สึก ที่มันต่างกันมากๆคือความรู้สึก ไอตัวกาแฟน่ะยี่สิบห้ากับสมมติเจ็ดสิบห้ากับยี่สิบห้ามันต่างกันไม่เท่าไหร่แต่ความรู้สึกที่มันต่างกันมากๆเลยว่าเฮ้ย มันมันได้เท่านี้มันมันเอายี่สิบห้าพอเอายี่สิบห้าพอ ความรู้สึกข้างในอะค่ะบางคนบอกว่าครูเคยบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนประหยัดไง ฉันเป็นคนที่แบบว่ารู้คุณค่าของเงิน แต่ถ้าเรามาถามใจเราลึกๆจริงๆอะค่ะเราขาดแคลนเพราะเรากลัวเราขาดเรากลัวเราไม่เพียงพอเรากลัวเราไม่มีความกลัวต่างๆเหล่านี้ค่ะที่ครูกำลังจะบอกคุณว่ามันทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จคุณจะขายอะไรคุณก็ไม่รวยไม่ว่าวันนี้คุณจะขายออนไลน์สิบปียี่สิบปีผ่านมาแล้วสิบแบรนด์ยี่สิบแบรนด์คุณจะไม่รวยเลยถ้าคุณไม่รู้เรื่องที่ครูจะพูดถึงกุญแจดอกเดียวดอกนี้แล้วครูก็พูดซ้ำพูดซ้อนพูดบ่อยแต่หลายคนไม่จำบางคนจำแต่ไม่ทำอ่ะบางคนบอกครูเฉลยได้ยัง
รอจนงอกแล้ว
รอจนพี่อูบอกรอจนงอกแล้วนะคะ
นี่ก็รออยู่นะเนี่ย
พี่อูก็รออยู่นะนี่ ไม่ได้เตรียมนะนี่พี่อูก็ฟังนะนี่เพราะว่าพี่อูก็จะได้ไปเสริมความรู้ตัวเองด้วยพี่อูจะได้เทรดหุ้นได้แบบชนะตลาดตลอดไปอ่าเห็นไหมพี่อูก็ฉลาดนะเนี่ยนะคะ นั่นก็คือ ครูจะไม่ยอมขายสินค้าธรรมดาอีกต่อไป จากนี้เป็นต้นไปชีวิตของครูจะไม่ยอมขายสินค้าธรรมดาค่ะ เพราะครูจะขายสินค้าขายมันทุกอย่างขายแบบ เอ็น แอล พี นั่นไงนั่นไงนั่นไงข้อเดียวครอบจักรวาลนั่นหมายความว่า